สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาเรียนกันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบ projectile การเคลื่อนที่แบบ projectile คืออะไร การเรียนในระดับอุดมศึกษาระดับมัธยม อาจจะให้บทนิยามเหมือนหรือแตกต่างกันเล็กน้อยนะก็เรียนจริงก็ไปไปดูในหลักสูตรกันก็แล้วกัน อันนี้เอา projectile ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย projectile motion คืออะไรเนี่ยอ้างอิงตามหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมฟิสิกส์บทที่สี่การเคลื่อนที่แบบต่างๆเนี่ยก็ไปอ่านดูนะในหนังสือของนักเรียนในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่การเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆรอบตัวเราอันนี้ต้องมาอ่านหนังสือกันนิดหนึ่งจะได้แม่นยำกติกาคำว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile อาจจะเป็นการเคลื่อนที่แนวตรง หรืออาจเป็นแนวโค้งลูกบาสเกตบอลกำลังลอยเข้าห่วงนะสายน้ำพุ่งออกจากหัวฉีดอันนี้ก็เป็นคำบรรยายทั่วๆไปที่สำคัญคือในชั้นม.ปลายเรียนการเคลื่อนที่แบบ projectile การเคลื่อนที่แบบวงกลมการเคลื่อนที่แบบ harmonic อย่างง่ายนะ simple harmonic ตัวอย่างพิจารณาเส้นทางการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มที่ทุ่มโดยนักกีฬาทุ่มน้ำหนักนะตอนนี้ก็แข่งกีฬาโอลิมปิกพอดีดูว่าลูกเหล็กที่เคลื่อนที่นั่นนะเป็นเส้นโค้งเส้นทางการเคลื่อนที่ของลูกบาสเป็นแนวเส้นโค้งตรงนี้นะเริ่มมีข้อกำหนดแล้วนะถ้าไม่มีแรงต้านอากาศหรือแรงต้าน มีผลน้อยมากจนไม่ต้องนำมาคิดคำพูดนี้แหละนะจะเป็นตัวนำไปใช้ในการ หาสมการการเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ลักษณะนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile เคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งนะจะเห็นว่ายังไม่มีบทนิยามนะมีแต่คำว่านะลูกบาสเคลื่อนที่นะ ลูกตุ้มเหล็กเคลื่อนที่ยังไม่มีบทนิยามและเรียกวัตถุนะวัตถุอะไรก็ลูกเหล็กลูกบาสนะวัตถุที่เคลื่อนที่ในลักษณะดังกล่าวนี้ว่า projectile ตัวอย่างการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเนี่ยก็นึกถึงกีฬาทุ่มน้ำหนักกีฬายิงลูกธนูก็เป็นเส้นโค้งอย่างนี้พุ่งเข้าเป้ายิงปืนใหญ่ การเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเนี่ยขึ้นจากพื้นและตกสู่พื้นอันนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile ไหมการเคลื่อนที่ทั้งสี่แบบนี้อันนี้ก็จากพื้นขึ้นไปลงสู่พื้นเป็นเส้นโค้ง จากพื้นขึ้นไปลงมาสู่พื้นเป็นเส้นโค้งอันนี้ก็ นะเป็นเส้นโค้ง จากพื้นสู่พื้น ทั้งสี่ตัวอย่างนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile ไหม เดี๋ยวเราก็มาดูว่าหลักสูตรม.ปลายกำหนดไว้แค่ไหนเอาแค่หลักสูตรม.ปลายนะเส้นโค้งนี้มาจากพาราโบลาสมการคือ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงรีอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมนะอันนี้ก็เป็นเส้นโค้งไม่เป็นวงกลมไม่เป็นวงรีไม่เป็นพาราโบลาทั้งสี่รูปแบบนี้นะเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นโค้งเป็น projectile ไหม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเราจะเรียนกันอย่างง่ายนะเน้นแล้วนะอย่างง่ายจะเน้น projectile ที่มีสมการเป็นพาราโบลาเท่านั้นเนี่ย พูดให้ชัดก็คือทั้งสี่รูปแบบเนี้ยเรียนกันแบบเดียวคือสมการเป็นพาราโบลาก็เน้นอีกทีนะระดับม.ปลายเรียน projectile อย่างง่ายนะเส้นโค้งสมการเส้นโค้งคือพาราโบลา ตัวอย่างการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งอีกลักษณะหนึ่งวัตถุนะลูกบอลกลิ้งตกจากขอบโต๊ะอันนี้ก็เป็นเส้นโค้งนะเป็น projectile ไหมสี่ตัวอย่างนี้นี่ก็เส้นโค้งอันนี้ก็เส้นโค้งอันนี้ก็เส้นโค้งอันนี้ก็เส้นโค้ง ทั้งสี่รูปแบบเป็น projectile ไหมสมการนี้เป็นสมการพาราโบลาตามหลักสูตรม.ปลายอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงรีอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมรูปที่สี่นะเป็นเส้นโค้งสมการ y เท่ากับ arc cos x ลบ พายส่วนสองการเคลื่อนที่ทั้งสี่แบบนี้เป็น projectile ไหมระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเราจะเรียนกันอย่างง่ายนะเน้นอย่างง่ายแล้วนะเรียนเฉพาะ projectile ที่สูตรเส้นโค้งเป็นพาราโบลาอ่ะมาอ่านหนังสือกันนิดถ้าพิจารณาเส้นทางการเคลื่อนที่ของลูกเหล็กที่ทุ่มโดยนักกีฬาทุ่มน้ำหนัก นะโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ หรือเส้นทางการเคลื่อนที่ลูกบาสนะที่ถูกทุ่มเส้นทางการเคลื่อนที่นั้นเป็นเส้นโค้งนะเน้นนะเส้นทางการเคลื่อนที่นั้นเป็นเส้นโค้งอากาศถ้าไม่มีแรงต้านของอากาศหรือแรงต้านมีผลน้อยมากจนไม่นำมาคิดตัวนี้เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นในการสร้างสมการ นะพูดให้ชัดก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้นแรงโน้มถ่วงไม่มีแรงภายนอกอื่นๆมากระทำนะสีเขียวนี่เน้นให้ชัดเจนนะจะเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile ผลจากไม่มีแรงต้านนี่แหละเดี๋ยวสมการที่ได้ก็จะกลายเป็นพาราโบลาวัตถุลูกเหล็กก็คือวัตถุลูกบาสก็คือวัตถุลูกเหล็กเรียกว่า projectile ลูกบาสเรียกว่า projectile นี่อ่านและแปลตามหนังสือวัตถุที่เคลื่อนที่ในลักษณะดังกล่าวนี้นะเรียกว่า projectile ลูกเหล็กกระสุนปืนใหญ่ลูกบอลกลิ้งจากโต๊ะเหรียญกลิ้งจากโต๊ะวางลูกรักบี้ชูลูกบาสอันนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นโค้งนะในการเรียนขั้นสูงขึ้นเขาจะมองการเคลื่อนที่เป็นสองลักษณะคือรอยทางเดิน y ในเทอมของ x หรือสมการอิงตัวแปรเสริมตัวแปรเวลาเนี่ย กราฟที่ได้ก็เรียกวิถีหรือรอยทางเดิน ทุกกรณีเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นโค้งนะรอยทางเดินเป็นเส้นโค้ง วิถีเป็นเส้นโค้ง สมการเส้นโค้งมีสูตร y ในเทอมของ x เป็นอย่างไรเนี่ยโดยทั่วไปอาจจะเป็นพาราโบลาวงกลมหรือสูตรอื่นๆ แต่ในชั้นม.ปลายเน้นเลยนะ ไม่เอาแรงต้าน ไม่มีแรงภายนอก เน้นให้ชัดเจนมากขึ้นคือ แนวแกน x เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ แนวแกน y คิดเฉพาะมวลและค่า g เท่านั้น อันนี้คือข้อกำหนดที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่กลายเป็น parabola motion projectile ที่มีสูตรการเคลื่อนที่เป็นสมการพาราโบลา ผลจากข้อ สาม พูดให้ชัดไปเลยว่าวิธีการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนที่แบบ projectile สูตรเป็นสมการพาราโบลา ข้อ ห้า ก็ไม่มีอะไรหรอกเรียกชื่อวัตถุ projectile ตามการเคลื่อนที่ สมการเชิงอนุพันธ์ที่ได้จากการเคลื่อนที่แบบ projectile วัตถุเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นเคลื่อนที่ไปแล้ว วัตถุอยู่ตรงนี้เคลื่อนที่มาทางนี้ด้วยแรง เอฟ เอ็กซ์ u cos อันนี้ก็แตกแรงในทิศทางแกน x fy ก็ u sin แตกแรงในทิศทางแกน y แรงจากน้ำหนัก mg ความเร่งในทิศทางแกน x เป็นศูนย์นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ความเร็วในทิศทางแกน x u cos อินทิเกรตแล้วก็ได้เป็นระยะทาง sx ในเทอมของเวลา u cos theta คูณ t ความเร่งในทิศทางแกน y ลบ g อนุพันธ์อันดับที่สองนะ syt ก็ได้เป็นลบ g อินทิเกรตครั้งแรกและได้เป็นลบ g t บวก c หนึ่ง ความเร็วต้น u sin theta เพราะ c หนึ่ง ก็เป็น u sin theta อินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งจุดเริ่มต้นมองว่าตำแหน่งเริ่มต้นนะเป็นศูนย์นะ c สอง ก็เป็นศูนย์เพราะสมการการเคลื่อนที่ syt ก็ u sin t คูณ u sin theta คูณ t ลบหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสองอันนี้ก็เป็นสมการการเคลื่อนที่ทีนี้มาดูว่าเนี่ยทำไมมันกลายเป็นสมการพาราโบลาจุดเริ่มต้นเคลื่อนที่ขึ้นไปนะทำมุมกับแกน x theta เนี่ยด้วยแรง u sx การเคลื่อนที่ในทิศทางแกน x sy การเคลื่อนที่ในทิศทางแกน y จาก sx ตัวนี้เขียน t ในเทอมของ sx หารด้วย u cos theta นำค่า t ตัวนี้ไปแทนค่าในสมการ sy จะเห็นว่าโครงสร้างของสมการ sy ในเทอมของ t ค่าคงตัวลบทิ้งด้วย แทนค่าและนะแทนเซตาคูณ sx ลบด้วยค่าคงตัวตัวนี้ sx กำลังสองโครงสร้างนี้ตรงกับสมการพาราโบลาโดยการเปลี่ยนตัวแปร y เท่ากับ tan theta x ลบหนึ่งส่วนสอง g เนี่ย u cos theta กำลังสอง x กำลังสอง อันนี้คือสมการพาราโบลา parabola motion parabola projectile นะ เพราะฉะนั้นข้อกำหนดที่เรียนกันในระดับมัธยมปลายทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็น projectile motion นะ parabola motion เพราะในชั้นม.ปลายเรียนกันเฉพาะการเคลื่อนที่ที่สมการเส้นโค้งเป็นพาราโบลา แทนเซตาเป็นตัว a ตัวนี้รวมกันเรียกว่าตัว b แล้วนะครับ y เท่ากับ ax บวก bx กำลังสองอันนี้คือสมการพาราโบลา ตัวอย่างที่หนึ่งการยิงธนูพุ่งขึ้นไปตกลงมา การทุ่มน้ำหนัก การยิงกระสุนปืนใหญ่ ช่วงนี้ก็แข่งกีฬาโอลิมปิกพอดีก็ยกตัวอย่างยิงธนูกับทุ่มน้ำหนักก็แล้วค่า G ความเร็วเริ่มต้นนะทำมุมกับพื้น หกสิบ องศา แทนค่าสูตรเลยเพราะสมการนี้ก็คือสมการพาราโบลาเห็นไหม ขึ้นไปลงมาอันนี้เรียกว่า projectile motion เนื่องจากสูตรมันเป็นพาราโบลาก็เลยเรียกว่า parabola motion เพราะในระดับม.ปลายเรียนกันเฉพาะ projectile ที่สมการเส้นโค้งเป็นพาราโบลาอันนี้ถ้าเรียนสูงขึ้นนะอาจจะเป็นการเคลื่อนที่ในเทอมของเวลา พี ที พิกัด x พิกัด y ในเทอมของ t เนี่ยการเคลื่อนที่แบบเดียวกันนะแต่ว่าในระดับแคลคูลัสเนี่ยการเคลื่อนที่ในสองมิติเขาจะมองเป็นสมการอิงตัวแปรเสริม วัตถุตกจากขอบโต๊ะเหรียญกลิ้งลงมาตกลงมา ลูกบอลตกลงมากำหนดค่า G ความเร็วเริ่มต้น สอง ทิศทางทำมุมลบหกสิบองศากับแกน x แทนค่าสูตรและเนี่ยจัดรูปพิชคณิตก็กลายเป็น y เท่ากับนะสมการนี้ก็กลายเป็นสมการพาราโบลาเรียนขั้นสูงขึ้นนะสมการอิงตัวแปรเสริมการเคลื่อนที่ในสองมิตินะตำแหน่งของจุด พี ที มองเป็นพิกัด x พิกัด y อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile นะ parabola motion สรุป projectile motion คืออะไรเนี่ยตามหลักสูตรระดับม.ปลายแล้วก็กำหนดสภาพแวดล้อมจนกระทั่งการเคลื่อนที่แบบเส้นโค้งอาจจะมีหลายแบบระดับม.ปลายเราก็เรียนอย่างง่ายเอาเฉพาะ parabola motion ติดตามคลิป สาระน่ารู้ทางคณิตศาสตร์อันนี้มีฟิสิกส์ด้วยนะในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ